สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมกวักมรกตดำของเรานะคะ หลายๆคนจะเห็นว่าทำไมมันมีสีเขียว สีเขียวนี่ก็คือเป็นยอดที่เขาเพิ่งแตกใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาแก่แล้วใบของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่ากวักมรกตดำเรามีกี่ใบ เชื่อไหมคะว่าต้นนี้มีทั้ง สิบเก้า ใบแล้วก็ ยี่สิบ ใบ เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ กิ่งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มาดูกิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ อันเนี้ยต้นนี้ ยี่สิบนะสูงสุดเขาเชื่อกันว่าถ้าใครเลี้ยงกวักมรกตดำได้ สิบเก้า ใบหรือ ยี่สิบเอ็ด ใบจะมีโชคลาภนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไม้มงคล เดี๋ยวเราจะหาด้ายแดงมาผูกนะคะ คอยชมนะคะว่าเดือนนี้เราจะมีโชคมีลาภไหม บ๊ายบาย